สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Islands นะครับ
ไอแลนด์ครับ
ผม ก็เป็นแบบแนว เกาะลอยฟ้านะครับผมขั้นแรกเขาก็บอกว่าให้เรานั้นตัด cut down the tree คือการตัดไม้ตัดไปเลย ตัดไปเลยตัดไปเลย นี่ แล้วต่อ สวย เอ้ย no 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 one choose pickaxe เขาบอกให้เราไป craft pickaxe นะครับผม เฮ้ย bug อะไรเนี่ย โอเค ปุ๊บ ครับ นี่ pickaxe นายเยี่ยมมาก
เดี๋ยว
แล้วก็ให้เราไปขุดบล็อกเพื่อที่จะต่อตัวไปฝั่งนู้นใช่ไหมฟุก
พี่เดี๋ยวผมทำเองผมทำเอง
โอเค เดี๋ยวจะรอ ช้าจัง เอ้ย ไปได้ ไปได้ยังได้ยัง
พอแล้วพอแล้ว
เค ไปเลย ไปเลย
เฮ้ยค้างค้างค้างนะ
ไปเลย โอเคนะผม ก็ตอนนี้ ก็ไปทำฟาร์มกันเลยนะครับผม เกี่ยวไปเลย โอเค นี่ไงเขาให้เรามาหยิบอันนี้ หยิบไปเลย โอเค ช่วงนี้ผมก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานพอสมควร นานมากเลยแหละ นี่เก็บเบอร์รี่ไป สวัสดีน้องมัว น้องมัวทำอะไรได้อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาของไปขายกันในเมืองเลย อู้ ว้าวดอกไม้
Wow.
ไปกันเลย ก็โอเคนะผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะใหญ่แล้วนะครับผม หรืออะไรไม่รู้อ่ะ หับบังที่มัน HUB หรือ D นะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะต้องเอาของไปขายกับคนนี้ โอ้ สภาพ มันกำลังฝึกปั้นโมเดลเลย <laughs> ก็ยังไงคำผมก็ไม่แรงนะ ก็ช่วย กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อที่จะได้มีตังค์ไปซื้อคอมใหม่นะครับผม ไว้ โอเค สวัสดีครับ farmer ฮัลโหล เราก็จะมา ซื้อของ ไม่สิ ขาย เรามี6อัน 42 จัดไป แล้วก็อะไรอีกอ่ะ โอ้โห ภาพไม่ดีเลย เดี๋ยวดูซิมีอะไรลุงมีอะไรขายให้ผมเปล่า แพงจังเลย โอเคไม่มีแล้วผม ถ้าผมจะขายอันนี้ขายได้ที่ไหนอะ บีทรูทนี่ไงนี่ไงได้ตั้ง 22บาท
ขายได้ดีไหมพี่
ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไม้ที่เราตัดไปขายดูนะครับผมเผื่อขายได้ จ้ะโอ้โหสภาพตัวล่องหน
พี่ไม่เอาพี่ไม่มาเอาไม้กับผมหรอผมมีไม้อยู่17อัน
ฟุกเอามาขายเลย ไม้ขายได้2อันนะครับผม
ขายอยู่ไหนขายอยู่ไหนพี่
ขายอยู่เกาะใหญ่เดินเข้าประตูวับมา
อยู่ที่ไหนไปเมืองใช่ไหม
ใช่ไปเมือง โน่นไงฟุกมาแล้ว เราจะกลับบ้าน โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีอยู่บ้านเราเลยนะครับผมไปกันนะผมตอนนี้เรามาถึงเกาะของเราแล้ว ขอตัดไม้ก่อนเลย เราต้องตัดไม้
สวัสดีครับ
ฟุกอย่าไปตัดไม้ต้นที่มันมีรังผึ้งนะ โอเคนะ
ได้ได้
ห้ามตัดเลย
ได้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 
เด็ดขาดห้ามตัด
ใครบอกผมตัดผมอยู่ใต้ เท้าพี่อะ
ฟุกอยู่ในเหมือง ยังไงเราได้ pine sapling หรือว่าต้นอะไรฟุกต้นอะไร
พายแซปปิ้งไม่รู้
อ้าวพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เคย
โอเคตัดไม้ไปเลยเราจะ
ไหนขอดูหน่อย
ต้องตัดไม้ไปขายแล้วก็สร้างบ้านนะครับผม นี่ผมปลดล็อกเลเวล4แล้ว
ใช่
iron axe ตัดไปเลย เก็บข้าว ปลดล็อกกันนี้แล้วปลูกเลย จ้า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  ฮึบฮึบผึ้งอยู่ไหน <gasps> ใคร อุ๊ เปล่าไม่มีอะไรไม่มีใครเผื่อไปตัดต้นที่มีผึ้งหรอกไม่มี ไม่เคยทำทั้งนั้น
ไม่เหลือ้พี่
โอ ผมพลาดผมเผื่อไปตัดอันนี้โอ้ฟุกทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวช่วยขุดทางไหนอ่ะ
มันต้องเชื่อขุด
โอ้ขุดนานเกิน
ก็คือขุดยังไงก็ได้ให้มันดูเรียบอะพี่
ขุดนานเกินโอเคนะผมเดี๋ยวเราจะไปหาขุด เดี๋ยวเราจะไปขุดเหมืองในเกาะอย่างนั้นเลยนะครับผมไปกัน โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงเกาะใหญ่แล้วนะครับผมแล้วเราก็เดินทางไปขุดเหมืองกัน pickaxe ที่เราใช้ก็ pickaxe ไม้นี่แหละ แบบนี้เป็นแบบที่ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีวันพังนะครับผม ก็ดีเลย ขุดเลย
ของจริงครับของจริง
สิ่งที่เราจะไปคือเราจะไปขุดเหมืองขุดเหล็กอุ๊ยตัวอะไรน่ารักมากเลยน้องกบเพอ อันนี้คือเจ้าของเหมืองหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเราสามารถขายให้เขาได้แต่ผมคิดว่าไม่ต้องไปขายหรอก มันเปลือง นี่ทาน อ่ะ โอ้โหแต่ละอย่างในเหมือง โอ้ตายเลย ในเหมืองมีแต่อะไรก็ไม่รู้มีกบ ในเหมืองมีกบด้วยกบตาโต
บ้านเราก็มีนะพี่อยู่กับผม
มันไม่เหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บโอเค อันนี้ไง เราจะมาขุดเหล็กอู้เหล็กเต็มเลยขุดไปเลย ขุดไปเลยขุดไปเลย เฮ้ยใครอ่ะใครมาขุดกับเราอ่ะ ไปเลยนะเราจะไม่ขุดกับนาย โอเค เลเวล2 mining level up โอเคนะครับผมตอนนี้แล้วก็ขุดเหมืองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะกลับบ้านกันไปเลยไป เดินกลับบ้านไปเลยครับผม เดินไปเดินไปเดินเร็วๆเดินเร็วๆระหว่างนี้ขอแวะขายของหน่อยละกัน ลุงครับผมเอาของมาขายผมเอาข้าวมาขาย นี่ขายไปเลย นี่ครับปึ๊บ42 บาทขอบคุณครับ นี่44 บาทขอบคุณครับไปกัน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เราจะกลับบ้านไปเพื่อที่เราจะเอาเหล็กไปเผานะครับผม ไปกันเลยไป ผมตอนนี้เราก็มาถึงเกาะเราเป็นที่เรียบร้อยอู้ฟุกทำอะไรอ่ะ โอเคเราจะโอ้นี่ไงผึ้งย้ายรังแล้ว เก็บผึ้งเลยเก็บไงเก็บได้ยังนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนจะยัง ไม่มีใครทำฟาร์มเลย เราจะมาทำฟาร์มกันนะครับผม นี่ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเคแล้วเราก็จะไป ทำขวานเอ้ยไม่ใช่สิทำเตาหลอมเหล็กนะครับผม นี่ไม่ใช่สิอัปเกรดก่อนนี่อัปเกรดไปเลยแล้วเราก็จะ craft อะไรอ่ะนี่ไง craft ไอ้นี่
พี่มีเหล็กกี่อัน
เหล็ก17ยังไม่ได้เผา โอเค
อ๋อ 17มีถ่านไหม
อึ๊บนี่มีถ่านอยู่เดี๋ยวเผาก่อน
อ๋อได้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  พี่มาดูข้างล่างดิผมทำแบบ
ฮะ อะไร อึ๊บ อันนี้ห้องอะไรอ่ะ
อันนี้เริ่มโล่งแล้วพี่
โอ้
มันเริ่มโล่งแล้วพี่
ห้องเริ่มโล่งแต่แล้วครับผม โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ EP 1 บ๊ายบายครับ